มาดูโจทย์เรขาคณิตกันบ้างนะครับ เขาบอกว่านำ
ครับ อา
เอ่อรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาต่อกันเป็นรูปกากบาทดังรูปนะครับ
ครับดังรูปครับ
เอารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี้ยมาต่อกันเป็นรูปกากบาทหนูเห็นรูปแล้วนะ
อืม
แล้วก็เขาถามอัตราส่วนของพื้นที่วงกลม
วงกลมครับ
ที่ล้อมรอบกากบาท
ครับ
ต่ออะไรครับ
พื้นที่สี่เหลี่ยม
พื้นที่สี่เหลี่ยม
ที่ล้อมรอบกากบาทเหมือนกันครับ
ที่ล้อมรอบกากบาท
อืม
ครับ ถามว่ามีค่าเท่าไหร่
ครับโจทย์ให้รูปมาหมดแล้วครับ
เออ โอเค
โอเค
จริงๆแล้วถ้าพี่ปอว่าถ้าง่ายน่าจะสี่เหลี่ยมน่าจะง่ายกว่า
ครับมองง่ายกว่า
ครับอืม เราขออนุญาตนะ
อืม
กำหนดไอ้สี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆเนี่ยด้านละ x
ครับ อืม
เพื่อความง่ายดาย
ครับ
นะครับ พี่ป๊อปให้ด้านละ
ทีนี้
x อ่ะ
ครับ ถ้าเราพิจารณาการที่จะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่ล้อมรอบกากบาทได้เนี่ย
อืม
เราเห็นครับว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ก็คือด้านคูณด้าน
ฉะนั้นก็คือด้านคูณด้าน
ครับ
เราอยากจะหาด้านมันออกมาให้ได้ครับ
อืม ก็ลองลองขีดดู
อืม
นี่ไง
ครับ
มันคือเส้นทแยงมุมต่อกัน
อืม
สองรูป
สองรูป
ใช่ไหมมันคือเส้นทแยงมุมต่อกันสองรูป
อา ครับ
แล้วเส้นทแยงมุมรูปละเท่าไหร่ก็
ครับ
แอบหาเส้นทแยงมุมนะครับ
ครับ
ขออนุญาตพลิกมาเป็นแนวนี้นะครับน้องๆ
อืม ครับ
ก็ x x
x x
ถ้าน้องๆเรียนเอ่อพีทาโกรัสมาก็ตั้งสมการอีกอันหนึ่งก็เท่ากับ
ครับ
x กำลังสองบวก x กำลังสองอะไรว่าไป
บวก x กำลังสอง
ซึ่งอยากให้น้องๆจำให้ได้มันมีอัตราส่วน
ครับ อืม
หนึ่ง หนึ่ง
รูทสอง
หนึ่ง รูสองอ่ะหนึ่งหนึ่ง
ครับ
หนึ่ง รูสองหรือหนึ่ง หนึ่งแค่รูสองก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้น x x ก็จะเป็น x รูสอง
x รูทสอง
เราจะได้ว่าด้านเนี้ยยาว x รูสอง
x รูทสอง ครับ
ครับ แล้วมันมี
อืม
x รูสอง สอง
สองอันครับ
สองอัน นี่ x รูสอง
อาข้างล่างก็ x รูทสอง
นี่ก็ x รูสอง เพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะเป็น x รูสองบวกกัน
ครับ
สองตัว
แล้วจับยกกำลังสอง
แล้วก็จับยกกำลังสอง
อา
ครับ พื้นที่ก็จะเป็น
ครับ
ขอขอบวกกันไปเลยนะ
ครับ เป็น
สอง x รูสองจับยกกำลังสอง
รูทสอง ครับด้านคูณด้านหรือด้านยกกำลังสอง
ครับ ใช่ หรือน้องจะถ้าน้องแบบเออไม่อยากให้ด้านละ x กลัวงง น้องก็ด้านละหนึ่งด้านอะไรก็ได้
อาใช่
แล้วแต่
เพราะเขาถามอัตราส่วนอยู่แล้ว
ใช่ยังไงเดี๋ยวมันจะตัดกัน
ใช่
ครับ เอากำลังสองแจกก็เป็น
ครับ
สี่ x กำลังสองแล้วก็รูทสองกำลังสองก็สอง
ครับ ได้สอง
ก็เป็น แปด x กำลังสอง
แปด x กำลังสอง
อ่ะเก็บไว้ก่อน
ครับ สี่เหลี่ยมเก็บไว้ก่อน
ครับ ต่อไปวงกลม
อา ครับ
การที่เราจะหาพื้นที่วงกลมได้ก็ต้องรู้รัศมี
ต้องรู้รัศมี ครับ
ครับ แล้วเราจะลากยังไง
อืม
ก็
จุด
ลองแกล้งจุดศูนย์กลางก่อนครับ
ศูนย์กลางเหรอครับ อืม
จริงๆมันทำได้หลายแบบนะน้อง เดี๋ยวจะทำแบบง่ายๆละกัน
ครับ
ก็คือลากเส้นนี้เลยครับ ดูง่ายหน่อย
อืม ครับ
นี่
อา พอลากมาปุ๊บ
มันจะพาดผ่านพอดี
ครับ
ครับ แล้วน้องจะสังเกตว่าในเมื่ออันเนี้ยด้านละ x เพราะฉะนั้นนี่
ครับ
x x
x
x แนวตั้งก็จะเป็น
สาม เอ็กซ์
สาม x
ครับ อ่า
แล้วก็แนวนอนก็
x
x ตรงนี้เป็นมุมฉาก
ครับเพราะมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
นะครับ ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นก็พีทาโกรัสหาด้านยาว
ด้านยาวได้
ครับ ก็
หาด้านยาวได้จากมาหารสองก็ได้รัศมี
ใช่
ครับ อ่า มาหาด้านยาวกันครับ
ครับ ก็ตั้งให้เด็กดูแล้วกัน ก็ สามเอ็กซ์ทั้งหมดกำลังสองบวก
ได้ครับ บวก
x กำลังสองเท่ากับเส้นผ่านศูนย์กลางกำลังสอง
x กำลังสอง ครับ
พี่ป๊อปให้เป็น d dog แล้วกันนะ
อืม อืม ครับ
ครับ d dog กำลังสอง โอเค ก็บวกเลขฝั่งซ้ายครับ
เป็น
เป็น เก้า x กำลังสองบวกด้วย
เก้า x กำลังสอง
x กำลังสองเป็น
สิบ x กำลังสองครับ
สิบเอ็กซ์ กำลังสอง เท่ากับ
d กำลังสอง
d กำลังสอง d เฉยๆ
อ่า
ก็ถอดรูท จริงๆต้องได้บวกลบ
ครับ
แต่ว่าความยาวด้านก็ไม่ได้ติดลบ
อืม ต้องเป็นบวกเสมอ
อืม
ครับอ่า
ก็จะเป็น square root สิบ x
x
ครับ
ครับ อ่าแต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือรัศมี
ประมาณนี้ รัศมีก็ต้องหารด้วยสองอีกทีหนึ่ง
ครับ อืม
ก็เป็น root สิบส่วนสอง x
สอง x ครับ
ครับ ฉะนั้นหาพื้นที่ พื้นที่ของ
วงกลมครับ
วงกลมก็จะเป็น
พาย
พาย
r ยกกำลังสอง
แล้วก็ r ก็คือ สิบส่วนสองเนี่ย
ครับ
x ทั้งหมดกำลังสอง
ครับ
ครับ แจกกำลังสองเข้าไปนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น
สิบ ครับ
สิบ
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนสี่แล้วก็
ครับ ส่วนสี่
x กำลังสอง
ครับ
ครับ ตัดซะหน่อยก็เป็น
ห้า
ห้าส่วนสอง
ครับ
ครับ ก็เป็น ห้า
ส่วนสอง
ส่วนสอง x กำลังสองพาย
ครับอ่า
ครับ นะ อีกรอบนะ
ทีนี้เราได้ครับ
สิบ สี่ สิบส่วนสี่ก็ตัดได้ ห้าส่วนสอง
ครับ
แล้วก็ x กำลังสอง แล้วก็พาย
อืม
ครับ
เราได้พื้นที่ของทั้งสองอย่างมาแล้วครับ
อืมเอามาเข้าอัตราส่วน
เขาถามอัตราส่วนอ่า
ครับอันนี้คือสีเหลือง
ครับ
แล้วก็อีกอันสีส้ม
สีส้ม
ครับ จับมาเข้าอัตราส่วน
ครับ
ครับ ก็ขออนุญาตมาต่อด้านบนแล้วกันนะ
เหลืองต่อส้มครับ
ตรงนี้แล้วกัน ก็จะเป็น ห้าส่วนสอง
ครับ
x กำลังสองพาย ต่อจริงๆก็คือหาร
ครับ อืม
หารด้วย แปด x กำลังสองครับ
แปด x กำลังสอง
หนูก็เอา x กำลังสองตัดกัน
ครับ
ครับ แล้วก็
เอาสองคูณทั้งบนทั้งล่าง
อ่าได้
ครับ
สองคูณบนก็เหลือ ห้า สองคูณล่างก็ สิบหก
ครับ
ข้างบนก็จะกลายเป็น
ห้าพาย
อ่ะ ห้าพาย ข้างล่างก็ สองคูณแปดก็
สิบ
สิบหก
อืม
ก็เลยคำตอบออกมาเป็น
ห้าพาย
ห้าพายต่อสิบหกตอบช้อยหนึ่ง
ต่อสิบหก ครับ
ครับ
ประมาณนี้
ก็ ก็โจทย์ดี
อ่า
คิดว่าเป็นโจทย์มุมมองเรขาคณิตดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
จริงๆเหมือนเมื่อกี้พี่ชายจะบอกน้องว่า เอ๊ะ ตรงการคิดพื้นที่วงกลมมันคิดได้หลายแบบ
อืม
เสนอไอเดียสั้นๆให้น้องไหมครับ
ได้ จริงๆก็คือนี้ครับ ถ้าเราตัดแค่ตรงนี้ก็ได้
ครับ
นี่ ตัดแค่ตรงนี้ ก็ ก็จะได้รัศมีเลย
อ่า
แต่ว่า
อ่า
ความยาวด้านก็อาจจะวุ่นวายนิดนึง
ครับ
ตอนที่พี่ป๊อปทำเอง พี่ป๊อปให้ตรง ตรง ตรงเนี้ยเป็นหนึ่ง คือ คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสพี่ป๊อปให้เป็นสองไง
ครับ
เออเพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งก็หนึ่ง
อืม ครับ
มันเป็นเรื่องของการวิธีการสมมุติให้ดี
อืม ต้องบอกว่าลากมาตั้งฉากเนี่ยมันก็จะแบ่งครึ่งด้วยตรงนี้เลยเป็นครึ่งเดียวของสี่เหลี่ยมจัตุรัส
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับถ้าสงสัยก็คือ
สามเหลี่ยมคล้าย
มันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วด้วย
เพราะว่าเป็นรัศมีทั้งคู่เนาะด้าน
ครับ
ลากส่วนสูงลงมาตั้งฉากก็แบ่งครึ่งฐาน
ครับ
ครับแล้วก็พีทาโกรัสเหมือนกัน
อืม อืม
หาค่าได้เท่ากัน
ใช่หรือว่าจะมองเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับรูปบนก็ได้เนี่ย
ครับ อืม
มันก็ต้องครึ่งหนึ่งอยู่ดี
อืม
ครับ
ครับ
โอเคนะตามนี้ข้อนี้ได้ความรู้เยอะดี
อืม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ